กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนี่กับเกม Samurai Master วันนี้ผมจะมา หลอมเหล็กวิญญาณหาอาวุธ4ช่องพรสวรรค์กันวันนี้เลขสวยมากเลยดูทองดิ 39,999 มีเหล็กวิญญาณอยู่ที่600 ก้อน สุ่มครั้งหนึ่งใช้อยู่ที่5ก้อนนะครับก็10ครั้ง ก็50ก้อน20ก็100ก้อนนะครับ น่าจะใช่นะ ก็50 15 20 15โอเคใช่20 100เราจะสุ่มได้ประมาณ120ครั้ง ก็ไม่รู้ว่าจะได้4ช่องพรสวรรค์ไหมนะครับคงไม่ต้องบอกว่าอาวุธ4ช่องพรสวรรค์มันดียังไงก็คงรู้กันอยู่แล้วแหละ ยิ่งช่องเยอะมันยิ่งดีก็ไปเลยหลอม ผมไม่ได้นานแล้วนะสำหรับอาวุธ4ช่องพรสวรรค์เนี่ยจากการสุ่มเหล็กวิญญาณเนี่ย ไม่ได้มันนานมาก ไม่รู้ว่า600ก้อนนี่120ครั้งอ่ะ มันจะออกให้ผมไหม เราจะค่อยๆไป แล้วเราก็เตรียมเหล็ก ไม่ใช่เหล็กไอตัวชูหลิงพิเศษไว้1เม็ดชูหลิงส้ม2ไว้สำหรับถ้า อาวุธเนี่ยมันจะเขียนเนี่ยรับอาวุธวิเศษ1ช่องพรสวรรค์เนี่ยถ้าตรงเนี้ยมันเขียนว่าเป็น4ช่องเนี่ยค่า status ตรงเนี้ยมันจะมี4ช่อง ผมจะใช้ ชูหลิงพิเศษให้ดูกันเลยนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูแล้วก็จะไปหลอมให้ดูด้วยว่ามันหลอมยังไงแต่คงหลอมเป็นกันอยู่แล้วนี่3ช่องถ้า3ช่องมันก็จะมีช่อง status 3อันถ้า4นี่มันจะมีโผล่มาอีกช่องหนึ่ง เรารอ4อย่างเดียว4มันไม่ออกเกยยังมันยังไม่ออกมาให้เยอะยะช่วงเนี้ย ฉุงมันนางมากแล้วนะ จะเป็นปีแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหตกใจเห็นมีประกาศชื่อมีแสงเสริง ไม่รู้สีหน้าตามันเป็นไงเนี่ยไม่จำไม่เคยได้หมดไป100ก้อนแล้ว20ครั้ง ได้3ช่องมัน1แต่ผมว่ามันน่าจะออกบ้างเนี่ยตั้ง100ครั้งอ่ะ100ครั้งเลทออกสักอันหนึ่งมันก็ยังโอเคนะ500ก้อนได้อาวุธสักอันหนึ่งอ่ะ มันก็ขึ้นอยู่ที่ดวงด้วยเนาะ ดูดิโอ้โห โอ้โห เคี้ยวเกี่ยวข้าวกันเพลินเลยเคี้ยวกับกระบอง ดาบเคียว ปืนเอ้ยได้ปืนมากระบอกแล้วเว้ย กระบอง มันมีหอกแล้วนะยังไม่เห็นหอกมันโผล่มาอยู่นี่ค้อนทอเคียวอีกแล้ว ปืน เหลือ400อีก400ครั้ง ไม่400ครั้ง400ก้อน400ก้อนน่ามัน80โอ้โหแย่แย่สถานการณ์ย่ำแย่ จะมาครึ่งทางนะเราจะไม่พักเราจะไปที่ดาบมาเราจะไปแบบยาวๆเลยนะลากยาวเลย เอาเรื่องว่ะเพื่อนๆ นี่หอกมาแล้วหอกมาแล้ว เฮ้ยหอก ดาบ จะครึ่งทางนะถ้าถึง300ก้อนนี่ครึ่งทางแล้วนะ ตอนนี้335แล้ว มันเอาว่ะมันเล่นผมแล้ว GM ปรับเรทให้หน่อยไม่ได้ไง มึงเอาออกจากระบบไปแล้ววะเนี่ยว่าสุ่มไม่มี4ช่องพรสวรรค์เนี่ยนี่สูงสุดแค่2กับ3ป่ะเนี่ย ผมว่ามันน่าจะเอา4ออกไปแล้วมั้งเนี่ย ไม่ได้เลยเนี่ยเดี๋ยวรอเข็ม ที่มันหมุนวงกลมอะ ปั๊บให้มันถึงปลาย ให้มันถึงตรงกลางกลางค้อนกด เฮ้ยได้อยู่ได้3ต้องกดเพื่อหน่อยกด โอ้โห1ปลายปืนปลายปืนเดี๋ยวรอแสงวนถึงปลายปืนแล้วกดโสด กด มันดีเลยอ่ะ ต้องกดก่อนกด เคียว กด ไม่ได้เรื่องเลย จะหมดแล้วเนี่ยเหลือ250ก้อน255โอ้โห เปลี่ยนนิ้วก่อนเปลี่ยนนิ้วใช้นิ้วกลางอ่ะนี่นิ้วก้อยนิ้วก้อยนิ้วก้อยกด นิ้วก้อยดวงดี ไล่ทีนิ้วเลยโป้ง ชี้ กลาง นาง ก้อยโอ้ห้านิ้ว ห้านิ้วไม่ออกเลย มาโป้โป้กับชี้เอากดคู่กัน โป้กับกลาง เล่นแล้วโป้กับนาง โป้ก้อย โอ้โห ก้อยกลาง กลางนาง <laughs> โอ้ไม่ออก ผมว่าไม่ออกว่ะไม่น่าออกสุ่มทีละครั้งเนี่ยสุ่ม10 ครั้งนี่ก็หมดไวแบบไม่ให้ลุ้นเลย กดหวบกดหวบหายหวบหายเลย คนแต่ผมเห็นคนคอมเมนต์เยอะนะว่าสุ่ม10 ครั้งเนี่ยเหมือนว่าโอกาสเปอร์เซ็นต์ออกมันสูงกว่ามันอันนั้นดีกว่า ผมว่าไม่น่าเกี่ยวอ่ะ ผมลองมาแล้วมันไม่ออกให้ สุ่มทีละครั้งเนี่ยมันเคยออกให้สุ่ม10นี่มันไม่เคยออกให้เลย เนี่ยโอ้โห3ออกแล้ว3ออกมา2อันแล้ว3ออกแล้ว3ต้อง4นี่โอ้เหลืออีก100ก้อนเนี่ย ไม่น่าได้จากสภาพแล้ว กระบอง กดให้ค้างมาเลย โอ้โห มันใจร้ายใจไส้ระกำเหลือเกิน ทำท่าไม่น่าได้หมด แล้วเนี่ยหมดจริงๆ หมดแล้วก็ไปดิไปแบบอย่างเงี้ยเนี่ยไปแล้ววันนี้เซ็ง ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัย ด้วยนะจ๊ะถ้ามีคำหยาบก็ต้องขออภัยอีกทีนึงขออภัยเยอะๆหมด600ก้อน120ครั้งกะเลขทองสวยๆ 39,999 ไม่ได้แม้แต่อันเดียว ก็ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ